นะ
<laughs> มันเป็นพรสวรรค์ส่วนตัว
พี่นัน เออ
<chuckles> เออ
<laughs> ที่ใครลอกเลียนแบบยาก
<chuckles>
เออ
เออ
มันสุดยอดจริงๆนะตอนนั้นนะ
ถ้าคนไม่กล้าเป็นหนี้มันก็ไม่มีอะไร นันคิดแค่ว่า
อืม
พ่อแม่ไม่ได้ให้ทรัพย์สินมา
อืมอืมอืม
แต่วันนี้ถ้าเราไม่สร้างด้วยตัวเองอ่ะ มันก็ไม่มี แต่ในเมื่อแม่ไม่มีให้ แล้วเราจะทำยังไงให้มีให้ลูก
คือณขณะเมื่อ10-20 ปีที่แล้วคิดแล้วก็ซื้อไว้เนี่ยมันตอนสมัยนั้นน่ะคนมีตังค์เยอะแยะนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวขอ
แล้วพี่นันคิดยังไงถึงตัดสินใจ
สัมภาษณ์ว่า
คิดแค่ว่า เราจะต้องไม่ให้ลูกจนเหมือนเรา
อ๋อ
อ๋อ
มรดกคำว่า
อืม
จนมันคงไม่มี
อืม
ต่อลูกเนี่ย
เออ
อืม
เราก็เลยยอมที่เหนื่อย
อืม
แล้ว
อืม
ตั้งเป้าหมายว่าอายุ50อ่ะ จะหมดหนี้แล้วก็จะมีทรัพย์สินก็คือ
อืม
ถ้าเราขายทรัพย์สินเราก็อยู่สบายภายในอายุ
ครับ
อืม
50แล้วเราก็ได้อยากไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
ส่วนที่เหลือเราก็ให้ลูกตามที่เขาสามารถที่ขายแล้วเขาก็อยู่ได้
อืม
แล้วเขาก็จะทำอะไรก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละที่ผมที่บอก
แรงบันดาลใจ
คือคนที่เคยประสบความสำเร็จไม่ว่าการเวลาจะ
เพราะเรา
อืม
ผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่ด้วยความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ
อืม อืม อืม
เขาเคยรวยพันล้านนะต่อให้มันล้มละลายนะเขาก็กลับไปรวยพันล้านใหม่
เขาก็ขึ้นได้
เออได้
เนี่ยเหมือนพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ๆ
นันเลย
ใช่
เดี๋ยวพาชมนิดหนึ่งบริเวณของตรงนี้ครับ
อืม
จะให้เดินกันตอนร้อนๆเนี่ย
เดินเนี่ย
เออ
นะ
ร้อนๆเนี่ยแหละนะครับร้อนๆเนี่ย
เดิน ร้อนๆเลยเหรอพี่
เอาร้อนๆ
แหละ
ผิวผม
เนี่ยค่ะ
ผิวผมมันไวต่อแสงแดดมากๆเลยนะ
อืม อืม
ใช่ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
เออผิวไวต่อแสงแดด
เออ เนี่ย
แต่ผิว
มากๆเลย
8 โมงได้วิตามินซี
นี่นะครับ
ฝั่งนู้นเปิดยัง
เออ เดี๋ยวจะพาชมนะครับเขาเรียกว่าอาณาจักรของพี่นัน
นี่แหละจะทำเป็นสวนอาหารอยู่
นะครับ อาใช่ว่าเนี่ยครับผมประทับใจอะไรอย่างเงี้ยสร้างกำแพงทำอะไรเงี้ยโอ้โฮแบบทำแบบหนาแน่นมากๆเลยนะครับเออเป็นคนที่คิดแบบ ยังไงถึงเนี่ยดูมี2แปลงใช่ไหมครับพี่นัน
ใช่ค่ะอันนี้
แปลงนี้กับแปลงฝั่งตรงข้าม
ปกติถนนจะมี3แปลง
อืม
เพราะอีกแปลงหนึ่งอ่ะฝั่งเนี้ยเราจะซื้อมาก่อน
ครับ
ตอนนั้นซื้อประมาณสักไร่หนึ่งอ่ะประมาณ500,000 กว่าบาท
โอ้นานยัง
โอ้ยตั้ง
20ปี
เกือบ20 ปี15 ปี
โอ้โฮ 500,000เมื่อเกือบ20ปีไม่ธรรมดา
เกือบ20 ปีเอาง่ายๆลูกคนเล็กก็อายุ 16แล้วอะ
อืมๆ อืม
แล้วเสร็จเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยที่ตรงนี้เป็นเจ้าของที่อยู่ในกรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วเขาประกาศขายมานานละ
อ๋อ
เราก็ยังคิดว่าแพงแพงแพง
ฝั่งนี้ก็ไร่หนึ่งเนาะฝั่งซ้ายอะ
ฝั่งเนี้ยเกือบไร่
อ๋อแล้วฝั่งขวาเนี่ยครับ
ฝั่งขวานี่2 ไร่กว่า
โอ้นี่ๆฝั่งขวาเนี่ยๆเห็นรั้วไหมเพื่อนๆครับนี่ นี่ครับนี่รั้วเลยนะครับนี่หิน แบบทำแบบก่อแบบมั่นคงมาตรฐานแข็งแรงมากๆนะครับ เออ
ก็ค่อยๆซื้อค่อยๆทำไปอ่ะก็คือเหมือนเงินต่อเงินอ่ะถ้าเราไม่มีเราก็ต้องกล้าที่จะเป็นหนี้แต่เราต้องสร้างเครดิตของเราไง
ครับ เออ คือ แนวคิดแบบ เขาเรียกว่าเริ่มต้นจากเริ่มต้นยังไงครับ
เราเริ่มต้นด้วยศูนย์ไงเราเริ่มต้นด้วยศูนย์แล้วก็เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อ๋อ
วันเนี้ย
อืม
ถ้าเรา มันเหมือนเราทำบุญมาด้วยทรัพย์ตรงเนี้ยเป็นทรัพย์ของเราเองมันก็เลยทำให้เราอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
มีที่เป็นของตัวเอง
ครับโอ้โฮ
เพราะ
ไป
มันเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเหยียบตรงไหนแล้วขนลุกซู่เนี่ยคือของเราแล้วแล้วไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะกู้ผ่านหรือไม่ผ่าน
เออเออ
ถ้าเป็นของเรากู้ผ่านแน่นอน
เออ ครับ แล้วตรง
ที่ศรีราชา13ไร่นั่นก็กู้เงิน
อ๋อ
โดยที่ซื้อที่เปล่านะคะ
13ไร่ที่ศรีราชาแล้วก็คอน่โดเห็นบอกว่ามีคอนโดด้วย
ใช อพาร์ตเมนต์อยู่นาเกลือ
อพาร์ตเมนต์อยู่นาเกลือ
ใช่อันนั้น 40 ห้อง
ตรงนี้อีก 3ไร่ตรงนี้อีก3ไร่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็
อันเนี้ยยาวไปเนี่ย2ไร่กว่า
คือปลูกกล้วย อ๋อ2ไร่
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็จะทำกะว่าวางแผนว่าจะทำเป็นร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็ร้านกาแฟ
อืม
อื้อฮือ
ร้านอาหารและร้านกาแฟนี่
ใช่เอาไว้
ครับ
โอ้โฮอยู่ซอยไหนก็
ให้โดยที่เอาไว้ให้
อยู่ในพัทยา
มากิน ตรง
รับรอง
นะเพื่อนๆตรงนี้
ไหนคนก็ไปกินพี่นัน
เอาไว้รับรองพวก
คือ
อืมเออ
พี่ๆ
ตรงนี้คือตรงไหนครับอยู่ตรงไหนของพัทยา
อยู่ตรงหนองปลือค่ะตรง
หนองปรือ
อืม
ขึ้นทางด่วน ติดกับทางด่วน
ครับ
ติดกับทางด่วน พัทยาค่ะ
ครับอ๋อ
ลงหนองปลือลงมาแล้วก็มันก็จะทะลุยาวไปนู่นเลยเขาไม้แก้วออกเขาไม้แก้วออกระยองได้
อืม ครับ
ไปนู่นเลยไปสาย331ได้อะไรได้เลยค่ะ
เออ
ค่ะ
เห็นอย่างตอนนี้ก็เห็นทำกำแพงล้อมไว้เลยนะครับมาตรฐานมาก
ใช่ค่ะเพราะว่า เราวางแผนว่าเพราะเราถมดิน
ๆอ๋อ
เพราะถ้าไม่ทำกำแพงอ่ะน้ำมันจะเซาะดินลงไป
เออ อืม
ก็เดือดร้อนชาวบ้านเขาก็เลย
อ๋อทำกำแพงชั้น
เราทำ ทำเพื่อที่ไม่ให้เขาเดือดร้อน
หนาแน่น อืม
ใช่เพราะเราถมดินสูงกว่าเขา
โอ้โฮที่แปลงนี้นะอยู่ตรงนะใกล้ๆกับ พัทยาเลยนะครับ
ก็ ตอนนี้ก็น่าจะโอ้ขึ้นไร่ละประมาณน่าจะ10
อื้อฮือ
ล้านอัพอะณตอนนี้นะ
10 ล้านอัป ใช่
อ่าน่าจะประมาณ
จากมือนะครับ2มือ
อืม
จากเริ่มต้น
แต่ถ้าสร้างบ้านขายเนี่ยโอ้โหกำไร
ใช่
บานอะ
อืม
แต่ลูกไม่ยอมให้สร้างขายเหมือนแบบ
ครับ อืมเก็บไว้
เขาก็อยากมีที่ไว้เนาะ
โอ้โฮ
เออเพราะว่าตอนนี้ถ้าซื้อตรงไหนมันก็ไม่ได้ราคาที่เราซื้อนี่แล้วไง
นี่โชคดีนะ ไม่ได้แล้ว ครับ
กล้วยก็โอ้โหแบบ
โอ้โฮนี่ปลูกกล้วย
อันนี้คุณชายในเขาปลูกกล้วยค่ะ
ปลูกกล้วยชิลๆไปเลยนะครับเนี่ยเดินชมกล้วยสวนนะครับ
ค่ะเป็นสวน อืม
ในเมืองพัทยาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนๆครับ นี่คือ
ก็ไปพัทยานาเกลือประมาณสัก 5 โล
เออ 5 โลเอง
ไปพัทยาใต้ก็ประมาณ10 โลไปชายหาดประมาณนั้นนะประมาณ10
เออ
โลจากตรงนี้ไปนะคะ
มันใกล้กันหมดแล้วตอนนี้ไม่มีตรงไหน
มันวิ่งแป๊บเดียวนี่ก็วิ่งมา 10 นาทีก็ถึงแล้ว
อืม ใช่ นะนี่
มันลัดได้สบาย
โอ้โฮมีโรงทุเรียนด้วยนะเออทุเรียนด้วยนี่นะครับ
ทาง ใช่ ลงทุเรียนไว้สองต้นเดี๋ยวจะลงเพิ่ม
มีทุเรียนด้วยนะครับ โอ้โฮมีเงาะด้วยนะมีหลายๆอย่าง
เงาะเงาะสองต้นสามต้น
ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับปล่อยไว้อย่างงี้แหละนะครับเพราะว่ามีหลายที่หลายทางเหลือเกินนะครับอืม
<laughs> ก็ มัน ต้องไม่ให้ความจนมันเกิดกับลูกไง
อืม ใช่
มรดกตกทอดต้องไม่มี
โอ้โฮสุดยอดเลย
ซื้อทิ้งไว้งั้นแหละเพราะว่า
ตรงนี้ก็มีบ้านมีที่พัก
เป็นออฟฟิศ
อีกหลังหนึ่ง โอ้โฮ <chuckles> สุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะทำเป็นห้องอาหาร มีกล้วยด่างค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะโอ้โฮนี่กล้วยก็โอ้โฮ
มีกล้วยด่างนี่กำลัง
นี่
เพาะชำขาย
กำลังขยาย ขยายเลยโอ้ตรงนี้นะครับ
ขยายเพาะ
นี่ขยายเพาะพันธุ์เลย
อืมอันนี้กิ่ง
นี่นะครับ อืม
อะไรนะ
ผักหวาน
ผักหวานที่พี่กบให้มาใช่
เออเอามาชำไว้เอออันนี้ก็กิ่งผักหวานบ้านนะครับเดี๋ยวก็คงดีขึ้นนะครับค่อยๆ โอ้นี่มีกล้วยแดงอินโดนะครับแดงอินโดนะครับ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีบอนอะไรที่เขาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไม่ธรรมดา นะครับ โอ้โฮ
ลูกยังไม่เข้ามาดูเลย
สวยๆ นะครับ นี่นะครับโอ้นี่ใครเล่นเนี่ยใคร
ลูกชาย
อ๋อลูกชาย
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ทุนแม่
ก็ทุนของแม่
จ้าทุนของแม่ค่ะ
โอ้โฮนี่เพื่อนๆไม่ธรรมดานะน่ะ
จ้า อืม
โอ้โฮเล่นกันแบบหูช้างก็มีหลายต้นมากนะครับอื้อฮือ
นี่ก็เขากำลังไปเพาะอีกหลายต้นอยู่
อ๋อ โอ้โฮ โอ้โฮเนี่ยสุดยอดเลย
เนี่ยมีลูกเพื่อที่จะ
แต่ถือเขาก็มีวิสัยทัศน์นะเขาเล่นพวกนี้ก็ถือว่ามีวิสัยทัศน์
โอ้เมื่อก่อนเขาเล่นตอนที่เขากำลังบูมบูมอ่ะพี่กบ
อืม
กำลังแบบโอ้โห
อื้อฮืออืมโอ้เขามีนะ
ได้เงินอ่ะ
มีหน่อมีอะไรเนี่ยขึ้นมาเพียบเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เขากำลังแยก
เขาแยกหน่อแยกอะไรนะเพื่อนๆนี่ครับหูช้างทั้งนั้นเลยเนี่ยครับโอ้แดงอินโดเนี่ยเพื่อนๆครับ
มีขนุนด้วยนะ
นี่นะครับ
ขนุนต้นนี้อร่อยมาก
โอ้โฮ
เนี่ยเพิ่งหมดไป
นะครับ อืม
มาช้า
หวานหอมมากเลย
อื้อฮือ
เนื้อแบบ ใหญ่มากแล้วก็หวานกรอบ เอาไว้เดี๋ยวให้มันออกอีกรุ่นหนึ่งอะเดี๋ยว
โอ้โฮ โอ้โฮ
เดี๋ยวไปกิน โอ้ย
ชมพู่
เวลาเดี๋ยวพอทีมพี่นันขยายเรามาจัด
อืม
training กันที่นี่เลย
โอ้โฮ training ได้เลยเนี่ยห้อง training
เออตรงนี้เลย
ห้อง training เลยเนี่ยตรงเนี้ยสุดยอดเลย
ไม่ต้องไป
มีชมพู่มี
เกี่ยวกับเรื่องการ
เช่าที่อื่น
มังคุด
ให้ข้อมูลให้ความรู้
มีลำไย มีมะไฟ
โอ้มีมะไฟ
ที่สวนมีทุกอย่าง
ผู้ธรรมชาติเลยออกมานี่หวานเลยโอ้ย
โอ้โฮ
โอ้ธรรมชาติค่ะ
นี่ไง ไม่รู้แมงกินไปยัง
โอ้โฮ
เราได้ไปกินแล้ว
เนี่ยห่อเนี่ยแต่ว่ามันไม่รู้จะจะได้ไหม
อลังการงานสร้างมากมีห้องน้ำข้างหลังด้วยนะ
โอ้
เนี่ย
ดกจนแบบห่อไม่ทันเนี่ยในห่อไม่ทันเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยว
อื้อฮือ โอ้โฮ
เนาะไอ้นี่มันจะ
งานเพียบเลยเนี่ยอืม โอ้โฮ นี่ ชมพู่กำลัง
อืม นี่ห่อไม่ทันหวาน้
โอ เนี่ย
เนี่ยหวานธรรมชาติพี่ก
ห่อไม่ทัน
โอ้โฮ
บ มันคือ
โอ้โฮ
ได้กินสักลูกหนึ่งนะพี่กบเนี่ยนี่นะ
โอ้โฮ
ได้กินสักลูกหนึ่งอายุจะยืนยาว
อือฮึ โอ้โฮ
เลยนะ
อายุ
นี่
นี่ยืนยาว
ยืนยาวเลย
จริงๆ
เลยเนี่ย
อายุจะยืนยาวเลย
เดี๋ยวจะไป
อ๋อ
ชอบแบบนี้
เชียงใหม่อยู่พอดีมีที่อยู่ 10 กว่าไร่
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้ ที่เชียงใหม่อีก
โอ้ยนั่นน่ะพวงนั้นน่ะพวงนั้นแก่ยังอ่ะ
โอ้โฮ
นั่นน่ะ
คืออาณาจักรที่หลายแปลงมาก
อ่อนใช่ไหม
ๆ นะครับ
อ๋อมีเจ้าภาพ
ก็
ไปแย่งเขาไม่ใช่
อยู่แล้วเหรอ
นับไม่ถ้วนเลยวันนี้
แสดงว่ามีมดอะดิ
พี่กบมาพี่กบมาดู
ก็พามาดูแปลงนี้
อันนี้เขามีเจ้าภาพ
อ๋อ เจ้าภาพ
อ๋อตายห่าละ
สิ่งที่ดีเนี่ยมีเจ้าภาพอยู่ไปดูเลย
ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
นู่นน่ะ
โอ้โฮ
ไป ซูมใกล้ๆซูมใกล้
ไอ้ต่อปะ
ไอ้ต่อ
ๆซูมเนี่ยเนี่ยเจ้าภาพเขา
อ๋อตายละ
เออ
ของเนี่ยครับไม่ได้นะ
ใครไม่รู้มั้งเนี่ย
อืม โอ้โฮ
เนี่ยจะให้ดูว่าต่
เอาเชิญไปอยู่ที่อื่นนะคะเดี๋ยวจะตายนะคะเชิญไปอยู่ที่อื่นนะคะ
อเนี่ย คือเขาอยู่กับธรรมชาติ
โอ้โฮ
เห็นไหมครับ เห็นไหม
อืม
นั่นน่ะโอ้3ตัวใหญ่ๆเลยนั่นน่ะ
มีน้ำมีอะไร
ขนาดข้อนิ้วมือเลยนะ
บอกว่าทำไว้ตอนทำด้วง
โอ้ ทำหลายอย่าง
ทำด้วงกับ
นี่ครับ
ไงเราก็สร้างอย่างเงี้ย 200,000อ่ะ
ใกล้เขาไม่ได้นะ
โอ
300,000 ก้ว่าบาทมีที่
ซึ่ง
สร้าง
โอ้นี่พิษน่าจะร้ายแรงมากๆเลย
ที่เรา ไม่เป็นไรเรา
โดนไปตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โห ต้องพักงานหลายสัปดาห์เลยนะครับ
ไฟข้าว
ออกมาไกลๆหน่อย
ไม่ได้เก็บไม่ส่งอะไรเลย ล็อกอยู่
อืม
ก็เลยว่า
เฮ้ย ทำใหญ่โตเนาะ ทำไมถึงคิดวิสัยทัศน์ทำแบบนี้
ยาย
เนี่ย
โอ้นันเป็นคนที่
อืม
ถ้าทำอะไรแล้วคือ
ผมรู้แล้วพี่นันทำสิ่งเหล่านี้ไว้ตั้งแต่เพื่ออะไร
อืม โอ้
เพื่อโดซาร่า
มีแต่ของแบบ
แต่ถ้าอยู่สายมันไม่ได้ไม่โตนะ
อื
บอกได้เลยหยุดเลยอ่ะ
ม อือฮึ
เดี๋ยวจะ LRP วันเนี้ย
โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ
เราก็จะหยุดอ่ะ
เออ
LRP คนเดียว ไม่ขอรับไอ้
อืม
ที่หนึ่ง
โอ้ นี่ของ มีของนี้ด้วยเหรอ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ
เออ วันนี้ของไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ยา แย่แย้
ใช่เหรอเพราะว่ามัน
ใช่
นี่พี่กบ
เหมือนคล้ายๆแย่ๆแต่ว่าตรงนู้นน่ะแย่
อืมใช่
วิตามินไอแร่ธาตุสูงมากเลยนะไอ
โอ้ไอ
หัวปลีเนี่ย
เออ หัวปี
นั่น
อ๋อสุดแล้วน่ะเอา
โอ้
สุดแล้ว
ไปกินกับลาบเขาลาบไก่เปล่า
เอากินกระลาบเอากินกระลาบพี่กบ
ใช่ๆๆลากไก่
เออเอาไปกินกับลาบไก่เลยน่ะสุดแล้ว
เดี๋ยว หักเลย เดี๋ยวตัดเลยเอา
วิตามินแร่ธาตุสูงมาก
มีมีดเปล่า
ไม่มี ยอด โอ้แล้วใครรดน้ำดูแลเนี่ย
เขาแหละ
นี่ครับ
เดี๋ยวว่าจะขุดไอ้นี่เนี่ย
นี่ครับที่ทำให้คนโบราณอายุยืนเนี่ย
ขุดบ่อ
อืมเนี่ยแล้วก็อย่าไปก้มนะฮะเพราะว่ามันหยดใส่พอดี
อ่า
ยาง
เลย
เออ
ต้องหลบมัน
ต้องระวัง
ว่าจะขุดบ่อไอ้เนี่ยบ่อบาดาลก่อน
หลบมัน
อืม
เจาะบ่อบาดาลก่อน ก่อนที่เราจะ
เออ
ทำสวนไอ้ทำไอ้นี่ไง ทำร้านอาหาร
เออ
เพราะว่าถ้าทำร้านอาหารเราต้อง ขุดร่องแล้วเราก็จะเลี้ยง
ร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็ทำสถานที่ถ่ายรูปที่มันแปลกใหม่เนาะพี่นันเดี๋ยวพวกเราต้องไปดูที่ต่างประเทศด้วย
อืมใช่ใช่จะทำแบบสวยๆ ใช่จะทำแบบให้มันสวยเลยอ่ะจะเอาแบบให้
เพื่อเอาไอเดียเขาเอารูปแบบเขาอืม
คนเขาเข้ามาถ่ายแบบถ่ายรูปกันอ่ะ
อืม ใช่
เพราะคนเดี๋ยวนี้มันชอบถ่ายรูปลง
อืม
ๆอืม
YouTube ลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ถูกต้องคนชอบถ่ายรูป
แล้วอากาศอย่างนี้คนเขาก็อยาก
อา
โอ้โห
นั่ง
ใช่
มีมะขามป้อมด้วยนะเห็นไหม
แล้วเนื้อที่ขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะนี่มะขามป้อมยักษ์
โอ้
นันเป็นคนชอบสมุนไพร
คือมะขามป้อมเนี่ยมันเป็นยานะแก้ไอแบบชะงัดเลยอะ
สมัยก่อนนั้นยังคิดจะทำไอ้สมุนไพรขายเลย
อืม
อืม
แต่คนเดียวมันไม่ไหวไง
โอ้โหทำ
ครับ
เรื่องหัวคิดจะทำหลายอย่าง โอ้โห
คิดได้แต่ทำคนเดียวมันไม่ไหว
โอ้โห
มันไม่ไหวมันต้อง
แต่ยอมรับนะสามารถซื้อ
ไม่ไหว
มีผู้จัดการ
ที่ซื้ออะไรได้ขนาดเนี้ย
ดูน่ะ ดูกล้วยเครือนั้นน่ะเต็มอิ่มเลยอะ
มันโชคดีที่เราอ่ะซื้อก่อนหน้าที่มันจะ
อา เออที่มันจะแพงใช่ไหม
แพงอ่ะ เออที่
โอ้
ซื้อที่เขาเขียวอ่ะ
คนที่เป็นเจ้าของที่แล้วขายที่แปลงนี้ออกไปเนี่ยคงจะเสียดายแบบ
โอเคไม่เสียดายหรอกแกรวย
นะ โอ้แกรวยอ๋อ
อืมแกรวย
อ๋อซื้อจากคนรวยเนาะ
ใช่
อ๋อได้
แกไม่มีเวลามาดู
อ๋อ โอ้ถ้าซื้อจากคนรวยอะดีมากเลยอะพี่นัน
ใช่ แล้วเราเหมือน
ดูดิ
ระวังรถนะพี่รถ
ดูดิ
อันนี้เขาเรียกต้นไอ้
อาดูดิเนี่ยครับ
กับ ต้นอะไรว่าต้นแฝกต้นอะไร
อนุรักษ์ไว้เลยเนี่ยต้นไม้อย่างเงี้ย
อันนี้เขาก็จะให้ตัดแล้วไม่ยอมตัด
อา เออ นะเขารักธรรมชาติ
ต้นมันใหญ่
แล้วต้นไม้ต้นนี้มีมูลค่าเท่าไรรู้เนี่ย ไม่ใช่
นานอ่ะคิดดูกว่าจะปลูกขึ้นโตขนาดเนี้ย
เออไม่ใช่ กว่าจะปลูกแบบนี้ได้โอ้โฮ
เออเราก็เลยบอกโอ๊ยไม่เอาไม่ให้ตัด
เอออืม
โอ้ไม้เบลอเบล่าเลย
ตัด
ใช่
ใช่ตัดเฉพาะ
ของ
ไม้เป็นแสน
กิ่งพอ
ใช่อันนี้ก็
ไม้ต้นนี้เป็นแสน
อันนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เลยนะต้นไม้อย่าง
เออ
เพราะเราบอกว่าคุณคิดดูคุณก่อนคุณจะปลูกได้คุณโตมาขนาดเนี้ย
เนี้ย อืม เออ
ลูกเขาต้องเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยเป็น100ปีอะ
ไม้เป็นแสน
ใช่หนูยังพลาดไปตัดไอ้ต้นมะขามต้นใหญ่อยู่ตรงเนี้ยโอ้โห
อา
โอ้ไม้นี่ไม่ต่ำกว่า
เสียดาย
อา
50 ปี
นั่นน่ะครับเป็น100ปีอะเนี่ย
โอ้ ไม่เกินนะหนู
อายุเขาอะ
เกินเกินอืม
ว่านะ
อาพี่กบเนี่ยขนาดผมดูผมก็ยังมองเป็นศิลปะเลยนะ
เนี่ยสวยมาก
มีคนมาขูดขอหวยด้วยนะ
อืม เอ อ
เขาถูกกันด้วยนะเนี่ยในขูดในก็ขูด วันพระมาขูดกัน
โอ้ มีที่ดินอย่างงี้
พอแล้วภูมิใจตัวเองแล้วพี่เอาตรงๆ
เออ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างแบบมีความสุขอะครับ
เราภูมิใจที่เราทำให้ลูกเราได้ขนาดเนี้ย
ครับ ใช่ เขาเรียกว่าคิดมีวิสัยทัศน์ตั้งแต่ตอนนู้น ทำให้วันเนี้ยเรามีสิ่งเหล่านี้
ทำไมอ่ะ เป็นไง ไข่เธอเป็น